คนค้นดวง ย่อยฮวงจุ้ยให้เป็นเรื่องง่าย ด้วยตัวคุณเอง
ภาพรวมคนเกิดธาตุน้ำหยาง เดือนมกราคมปี 2565 เดือนนี้ครับดวงชะตาจะรุ่งโรจน์เลยนะครับ เป็นดาวจรัสแสงคนใหม่เลยนะ จะมีในเรื่องของความสำเร็จที่เข้ามา ได้ผลประโยชน์สมปรารถนา การทำธุรกิจอะไรก็ง่ายไปหมดนะครับ จับเงินได้เงินจับทองได้ทอง การเงินการทองคล่องตัวมากครับ การงานรุดหน้า สำหรับงานเทคนิคที่มีฝีมือจะโดดเด่นนะครับ ธาตุน้ำหยิน เดือนมกราคม 2565 สำหรับคนเกิดธาตุน้ำหยินนะครับ ในเรื่องของการทำอะไรก็ตามไม่ควรรีบร้อนบุกตะลุยไปข้างหน้าอย่างเดียวนะสำหรับจังหวะชีวิตจังหวะการทำงานในช่วงนี้ไม่ค่อยอำนวยเท่าไหร่นะ อาจจะผิดพลาดแล้วก็ล้มเหลวได้ทำให้เกิดความเสียหายตามมา ระวังจะถูกหลอกลวง มองหาคนช่วยเหลือกลับหนีเสือปะจระเข้คิดทำสิ่งใดให้เน้นความรอบคอบครับ ถือคติความปลอดภัยไว้ก่อนรอโอกาสช่วงที่ดวงดีฟ้าเปิดค่อยลงมือครับ